รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยครับ รายการที่จะพาท่านมาสัมผัสกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผลิตภัณฑ์ พร้อมทั้งเคล็ดไม่ลับในการสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของกิฟฟารีนครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมเป็นพิเศษ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Paradise ของกิฟฟารีนครับ คุณสำรวยโอฬารพัฒนาชัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่พี่รวยจะนำมาเล่าให้ฟัง มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่รวยประทับใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเรื่องผิวหน้าก็สำคัญ แต่ผู้หญิงเองเนี่ยก็ไม่ละเลยเรื่องของผิวกายด้วย พี่รวยว่าผู้หญิงทำไมส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญแบบทั้งตัวขนาดนั้นฮะเพราะอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ เพราะอะไรเหรอคะเอ่อ
ครับ
เวลาถ้าเกิดเราดูแลแต่ผิวหน้า
ครับ
หน้าตึงแต่ตัวเหี่ยว
อืม
มันก็ไม่สวยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อ่า ฮะมันต้องแบบบางทีผู้หญิงบางคนก็อยากจะใส่เสื้อเอ่อโชว์แขนบ้างใส่กางเกงขาสั้นบ้าง
โชว์แขน ใช่ค่ะ
เขาก็เลยอยากให้มีผิวที่ที่ที่สวย
ค่ะ ที่สวย ค่ะ
นะครับ แต่พูดถึงการบำรุงผิวเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าบางคนคนไทยเนี่ยพออยู่ในเมืองที่อากาศร้อน
ค่ะ
บางคนก็บอกโอ้อากาศร้อนจะตายจะให้มาทาครีมบำรุงผิวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเหนียวเหนอะหนะเปล่าๆและส่วนใหญ่พี่รวยเองมีความรู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเป้าหมายในการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหรือเปล่าครับ
ค่ะ จริงๆแล้วทุกกลุ่มไหม
ทุกกลุ่มไหมฮะ
ไม่ทุกกลุ่มนะแต่ว่าอยู่ที่
ครับ วิธีการ
คนคนนำเสนอเอง
อ่า ครับ
บางครั้งเนี่ยเขาลูกค้าไม่ได้มองถึงว่า เออฉันต้องบำรุงผิวด้วยเหรอฉันต้องดูแลผิวด้วยเหรอ
ครับ ครับ
อยู่ที่คนนำเสนอ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกกลุ่มเป้าหมายเสนอได้หมดค่ะ
อ่า แต่ว่าวิธีการนำเสนอเนี่ย เราจะมีเทคนิคในการสร้างแรงจูงใจยังไง
ค่ะ
เพราะว่าตัว body lotion ที่พี่ชอบ
ค่ะ
พี่เองไม่ได้นำเสนอแค่ body lotion ผมทราบว่าพี่บอกว่าคนเราเนี่ยจะดูแลผิวได้เนี่ย
ค่ะ
นอกจากผิวเนียนสวยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผิวมันต้องกระชับด้วย
กระชับ
อ่า วันนี้พี่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ในดวงใจของพี่เลยที่ใช้คู่กันแล้วรู้สึกชอบที่สุด
ค่ะ ที่ชอบที่สุดก็จะมี บอดี้ซีรั่มค่ะของชุด
ครับ
Glamorous
ครับ
นะคะ คือชุดเนี้ย เพราะคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันจะมี Radiant ซี อาร์ ใช่ไหมคะ
ครับ
คุณสมบัติแล้วก็มีงานวิจัยก็ช่วยในเรื่องผิวใส
อืม
ค่ะ ผิวที่กายเนี่ย
ครับ
จะมีจุดด่างดำ
ครับ
ผิวไม่เรียบเนียนเพราะฉะนั้นก็จะมีบอดี้ตัวนี้ค่ะที่ตอบโจทย์ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ที่พี่รวยใช้ประทับใจก็คือกำลังจะบอกว่า ปกติเนี่ยเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดีเวลายุงกัดเนี่ยจะทิ้งรอยดำไว้
อืม ครับ
นะคะ พอผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ออกมาก็ถูกใจ
อืม
ด้วยคุณสมบัติของเขาอะค่ะ
ครับ
ไม่เหนอะหนะ
ครับ
อ่าได้ลองได้สัมผัสแล้วก็ไม่เหนอะหนะเลย
ครับ
นะคะ
นี่ก็คือเป็น body serum ตัวหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะใช่
และอีกตัวหนึ่งล่ะครับที่ชอบ
อันนี้ก็คือ leg serum ค่ะ
ครับ
leg serum เนี่ยก็คือเน้นเกี่ยวกับต้นขา
อ่า
หรือว่าคนที่มีปัญหาหรือว่าหนักใจเกี่ยวกับว่าน่องขาใหญ่
ครับ ครับ อ่า ใส่กระโปรงไม่สวย
หรือ ไม่สวยไม่มั่นใจ
ครับ
หรือในชีวิตประจำวันเนี่ยผู้หญิงทุกคนนะคะอาจารย์มีปัญหาแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกให้รู้
ครับ อืม
ค่ะอยู่ที่ว่าผู้นำเสนอจะไปคุยให้โดนใจหรือเปล่า
ครับ
เส้นเลือดฝอย
ครับ
เส้นเลือดขอด
อ่า
เวลาเดินในชีวิตประจำวันเนี่ยผู้หญิงจะปวด
ครับ
แต่เวลาเราได้ลองเนี่ยค่ะเล็กซีรั่มแล้วจะรู้สึกผ่อนคลาย
ครับ อืม
ด้วยวิธีการนวด
ครับ
เล็กซีรั่มเนี่ยถ้าต้องการให้ขาใหญ่เป็นขาเล็กหรือว่าดูผิวกระชับมาเนี่ยคือต้องมีวิธีการนวด
อืม อ่า ต้องมี
เพิ่ม
น้ำหนัก
เพิ่ม
มีท่านวดเข้าไปด้วย
ใช่เพิ่มเข้าไปด้วย
เพราะฉะนั้นการดูแลผิวไม่ได้หมายถึงเรื่องของความเนียนอย่างเดียวแต่มันหมายถึงความเฟิร์ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ความกระชับของผิวด้วยนะครับ
ใช่
วิธีการสร้างแรงจูงใจ
ค่ะ
ให้คนเขาสนใจผลิตภัณฑ์ แน่นอนครับว่าแต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกัน พี่สำรวยมีเทคนิคยังไง
ค่ะ
จะทำให้คนสนใจผลิตภัณฑ์นี้
อ่า ก็คือ
ทดลองเทสหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะทุกครั้งค่ะเวลานำเสนอเพราะว่าราคาของเขาก็สี่ร้อยกว่าบาทนะคะเพราะฉะนั้นจะให้ลูกค้าได้ลองสัมผัส
ครับ อืม
เนื้อของโลชั่นจริงๆ
ครับ
จะให้ลูกค้าเขาได้รู้เนื้อจริงๆว่าเนื้อของเล็กซีรั่มตัวเนี้ยมันบางเบาเหมือนที่พี่รวยได้อธิบายนะคะจะให้เขาลองที่จริงๆแล้วต้องลองที่แขนนะคะเนี่ยลองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ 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 อืม
เนี่ยเนี่ยค่ะ
ครับ
ว่าว่ามันจะซึม
ครับ
แล้วเวลาเราทาเนี่ยมันจะรู้สึกว่า กลิ่นของเขาอะค่ะมันจะผ่อนคลาย
อืม
และจะเย็น
กลิ่นไม่ไม่ ไม่ฉุนด้วย
ไม่ฉุน
มันหอมเย็นๆฮะ
อ่ากลิ่นสบายจมูกค่ะ
พอเขาลอง หนึ่ง เขาได้สัมผัสเนื้อสอง
ค่ะ
เขาได้กลิ่น
ค่ะ
นะครับ แล้วเขาก็จะต้องมาถามแล้วล่ะว่า
ค่ะ
เออ มันไม่เหนอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
มัน มันซึมเร็วมากเลย
ค่ะ
และกลิ่นก็ดีมากด้วย
ค่ะ
แค่นี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าได้ลองได้สัมผัส เขาก็จะถามวิธีการนวด
ใช
อ่า พี่รวยแล้วไปฝึกนวดยังไง
่ วิธีการนวดเนี่ยจริงๆแล้วบริษัทเขามีให้เรียบร้อยใช่ไหมคะแต่ว่าวิธีการนวดที่ง่ายที่สุดแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจ
ครับ ครับ อ่า ยังไงฮะ
ง่ายจริงๆก็คือทำด้วยตัวเองอะค่ะ
เออท่านวด
นะคะ ถ้านวดสมมุติว่าอันนี้เป็นเป็นต้นขานะคะ
ต้นขา ครับ
อ่าเนี่ยค่ะใช้อุ้งมืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ใช้ส่วนนี้นะคะของนิ้วนะคะอ่าแล้วก็ใช้ส่วนนี้ค่ะแล้วก็เนี่ย
อุ้งมือ ครับ
ออกแรงค่ะ ออกแรง
นวดย้อนขึ้นเหรอครับ
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ขึ้น ขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วเราจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันจากการใส่ส้นสูง
ครับ อ่า ครับครับ
ที่พี่รวยประทับใจแล้วก็นำเสนอลูกค้าได้ก็คือในชีวิตประจำวันอะชอบใส่ส้นสูง
ครับแล้วจริงๆสรุปแล้วมันคือนวดย้อนขึ้นหรือนวดไล่ลงฮะหรือสลับกัน
แล้วมันจะเมื่อยน่อง สลับกันจริงๆแล้วท่าเขาจะเยอะ
สลับกัน
แต่ว่ากำลังจะบอกทุกท่านว่าบางคนที่
อ๋อครับ เอาง่ายๆก่อน
ง่ายๆ เวลาน้อย เริ่มเริ่มเริ่มจากสตาร์ทที่ตัวเอง
อ่า
เอ้ยวันนี้มีเวลาน้อยอ่ะต้องรีบออกไปข้างนอกเงี้ย
ครับ ครับ
เนี่ยทำแค่เนี้ยอุ๊ยสบายแล้ว
อันนี้บริเวณน่อง
น่องค่ะ
อ่าบริเวณน่อง
จริงๆแล้วตรงนี้ก็ได้นะด้วยนะคะที่ที่ที่แขนอ่า
อ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นต้นขา อ่าครับ
อ่าแขนยังได้เลยนะคะ ต้นแขนอ่ะ ต้นแขนอ่ะ
ก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ ลองแล้วค่ะ
อืม
เวลาโบกมือ
ครับ
bye bye ใครแล้วเขาจะไม่ไปตามมือเราไงคะ
<laughs> ครับ สรุปแล้วเนี่ยถ้าถ้าจะสร้างแรงจูงใจให้ให้ผู้บริโภคสนใจเนี่ยเขาต้องได้สัมผัสเนื้อ
ค่ะ ค่ะ ต้องสัมผัส
ได้รู้วิธีการท่าทางการนวดและนวดเสร็จแล้วก็คือนวดทิ้งไว้ด้วยเลยคุณสมบัติพิเศษคือไม่ต้องล้างออก
ค่ะ ไม่ต้องล้างออกค่ะ
อ่าและยังบำรุงผิวไปในตัวแต่พูดถึงครีมเมื่อกี้นี้เรารู้แล้ว
บำรุงผิว
body serum
ค่ะ
body serum จะต่างจากคำว่าโลชั่น
ใช่
คือซีรั่มเนี่ยมันจะมีเนื้อที่เข้มข้น
เข้มข้น
นะแต่โลชั่นก็คือถนอมผิวทั่วไป
ถนอมผิวให้ชุ่มชื้น
แต่ตัว leg serum เนี่ยที่ใช้สำหรับให้บริเวณต้นขาเนี่ยมันกระชับเนี่ยในท้องตลาดผมเห็นมีขายหลายยี่ห้อมากเลยครับพี่
ค่ะ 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 ใช่
ตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดแล้วพี่มีวิธีการนำเสนอยังไง
ก็คือราคาของเขา
เมื่อเปรียบเทียบกับในท้องตลาด
ราคาของเขาค่อนข้างสูงนะคะ ในท้องตลาด
ครับ
นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าที่สำคัญคือเหนียว
อ๋อเขาเขาลองลองแล้วครับ
เขาลองแล้วค่ะ เขาบอกว่า แล้วราคาเนี่ยหลักพันนะคะ
ครับ
ค่ะของเรานี่สี่ร้อยกว่าบาท
เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเรื่องราคาเป็นจุดตัดสินใจว่าของเราเนี่ยชนะแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเหนียวมากเหนอะมากเนี่ยผู้บริโภครำคาญ
เนื้อ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เห็นผลและไม่เหนียวและไม่เหนอะเนี่ยอันนี้จะได้รับความนิยมนะครับก็ต้องเล่าให้เขาฟัง
ค่ะ ใช่ ค่ะมันจะง่ายขึ้น
นะครับ ครับ
นะคะ เพราะว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่อะค่ะ ชอบทั้งนั้นแหละโลชั่น
ครับ
แต่ถ้าเหนียวถ้าเหนอะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยถึงความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่ามีเหตุการณ์ประทับใจอะไรที่ผู้บริโภคเขาใช้แล้วเขาพึงพอใจและเขาเล่าให้พี่สำรวยฟังบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับพี่สำรวยกันต่อนะครับ
ค่ะ